สิบผลไม้แปรรูป ep หนึ่ง สับปะรด สับปะรดฟรีซดราย สับปะรดอบแห้ง ทุเรียน ทุเรียนฟรีซดราย มะพร้าว มะพร้าวอบกรอบ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่อบกรอบ เสาวรส เสาวรสอบแห้ง เสาวรสอบกรอบ ฝรั่ง ฝรั่งอบแห้ง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อบแห้ง สตรอเบอรี่ฟรีซดราย ลำไย ลำไยอบแห้ง ลำไยฟรีซดราย อินทผลัม อินทผลัมอบแห้ง มังคุดราชินีแห่งผลไม้ มังคุดอบกรอบเปรี้ยวหวานกรอบอร่อย